ข้อที่สามนะครับ แก๊สชนิดหนึ่งบรรจุอยู่ในภาชนะขนาดหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ความดันหนึ่งบรรยากาศ ณ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ถ้าแก๊สนี้บรรจุในภาชนะขนาดสองร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร ณ อุณหภูมิเช่นเดิม แก๊สนี้จะมีความดันเท่าใดครับ เรามาดูนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้และมีการเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือ หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซน ไปเป็นสองร้อยลูกบาศก์เซน สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือปริมาตรครับ ที่ความดันหนึ่งบรรยากาศ แล้วก็โจทย์ถามว่าแก๊สนี้จะมีความดันเท่าใด แสดงว่าความดันเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ และณอุณหภูมิเช่นเดิม เราจะไม่เอาอุณหภูมิมาพิจารณาครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องแก๊สเนาะ ก็จับเข้าสูตรแก๊สได้เลยครับ จากสูตรนะครับ ก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ไม่ได้พูดถึงนะครับ โมล ไม่ได้พูดถึง R และอุณหภูมิเช่นเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์มันก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ครับ บรรจุในภาชนะขนาดหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนนี่ก็คือ วี หนึ่ง ครับ ที่ความดันหนึ่งบรรยากาศ นี่ก็คือ พี หนึ่ง ถ้าแก๊สนี้บรรจุในภาชนะขนาดสองร้อยลูกบาศก์เซนนี่ก็คือ วี สอง โจทย์ถาม พี สอง ครับ อยากรู้ พี สอง ใช่ไหมครับ นำ วี สอง นะครับ ย้ายข้างมาหารครับ จัดรูปใหม่เนาะ พี สอง จะมีค่าเท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วย วี สอง ครับ เริ่มแทนค่านะครับ พี หนึ่ง ก็คือหนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือหนึ่งร้อย และ วี สอง ครับ ก็คือสองร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ครับ หนึ่งส่วนสอง จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ครับ อย่าลืมนะครับ ต้องใส่หน่วยด้วยนะครับ ความดันที่โจทย์ให้มา หนึ่งจุดศูนย์ หน่วยเป็นบรรยากาศ คำตอบก็ต้องเป็นบรรยากาศนะครับ